อายุ53ปีครับเมื่อก่อนผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องใบหน้าฮะผิวหน้าผมเป็นคนที่รูขุมขมฟ้างผิวหน้าหมองคล้ำแล้วก็มีริ้วรอยฮะแต่ตอนนี้ปัญหาตรงนั้น่ะผมหมดไปแล้วครับผมมีเคล็ดลับดีๆที่จะบอกทุกคนนะครับผมใช้น um. um oh ิดสิทเซรั่มเซรั่มเกลือหิมาลายันอ่าอันนี้ขวดเขาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะแต่ผมจะบอกวิธีการใช้ให้ครับไม่ยากครับเซรัม่มขึ ผมจะให้ดูหน้าผมใกล้ๆฮะหน้าผมกับมือผมมือผมยังเหี่ยวกว่าหน้าผมเลยคือล่าสุดนะ่ผมจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาก็รวมญาติพี่น้องกันลูกหลานก็มากันเยอะแยะเลยที่บ้านลุงเบิ้มอายุเท่าไหร่แล้ววีเนีย่ยผมก็ถามว่าถามทําไมล่ะลูกเขาก็บอกว่าก็อยากรู้ว,ว่าลุงเบิ้มอายุเท่าไหร่แล้วผมก็เล่าไปว่า ปีนี้ลุง53ย่าง54แล้วเขาก็ร้องฮะเขาไม่เชื่อผมถามเขาทำไมล่ะร้องทําไมเขาก็บอกว่าลุงเบิ้มยังไม่น่าถึง50่า50่าแล้วเหรอตรงนี้เห็นกันง่ายๆเลยครับผลแตกต่างซึ่งแต่ก่อนผมมีปัญหาหน้าคล้ำมีริ้วรอยตั้งแต่ผมมาพบกับนิสิตเซร่มเนี่ยปเนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยผมขอบอกนะครับ